กรณีศึกษาแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์สิงคโปร์ หลายคนคงรู้จักการฉ้อโกงที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ ซึ่งการหลอกลวงคนนำเงินมาลงทุนโดยบอกว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงในระยะเวลาไม่นาน แต่ความจริงแล้วแค่โยกเงินจากนักลงทุนรายใหม่มาจ่ายให้นักลงทุนรายเก่าต่อกันไปแบบลูกโซ่เท่านั้น ที่ผ่านมาเราอาจเคยเห็นเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ในประเทศที่รายได้เฉลี่ยของประชากรไม่สูงมากนัก แต่เมื่อไม่นานมานี้แม้แต่สิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของเอเชียและประชากรมีรายได้สูงก็เพิ่งมีแชร์ลูกโซ่ที่สร้างมูลค่าความเสียหายมากสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในสิงคโปร์ลงทุนแมนได้เล่าให้ฟังว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังแชร์ลูกโซ่ครั้งนี้คือนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ชื่อนาย เอ็น จี ยูจือ เขาเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะนั้นอายุ สามสิบห้า ปี เรียนจบด้านบัญชี และเคยทำงานอยู่กับบริษัทผู้ตรวจสอบบัญชีชั้นนำอย่าง เค พี เอ็ม จี มาก่อน ซึ่งระหว่างการทำงานตรวจสอบบัญชีนั้น เขาได้ร่วมงานกับบริษัท บี เอช พี Group ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจเหมืองแร่รายใหญ่ของโลกอยู่หลายครั้ง จึงทำให้เกิดความสนใจในการเก็งกำไรสินค้าโภคภัณฑ์ จนต่อมาก็ลาออกมาเป็นเทรดเดอร์อย่างเต็มตัว ในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า นาย เอ็น จี ยู จือ ก่อตั้งบริษัทเครือ เอ็น วี Group เพื่อทำธุรกิจบริหารจัดการทรัพย์สินและเก็งกำไรในสินค้าโภคภัณฑ์ โดยมุ่งเน้นการซื้อขายแร่นิกเกิลเป็นหลัก เนื่องจากเขามองว่ามันเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นราคาแร่นิกเกิลได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกองทุนของ เอ็น วี Group ก็ได้ผลตอบแทนที่ดี ทำให้บริษัทเริ่มมีชื่อเสียงในแวดวงการเงินของสิงคโปร์ จนเม็ดเงินไหลเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาในคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด นาย เอ็น จี ยู จือ ได้ตั้งกองทุนใหม่ โดยบอกว่าจะนำเงินไปซื้อแร่นิกเกิลจากบริษัทเหมืองแร่สัญชาติออสเตรเลีย ชื่อว่าโพไซดอนนิกเกิล ในราคาที่ได้รับส่วนลดพิเศษ แล้วไปขายทำกำไรต่อกับธนาคารยักษ์ใหญ่จากประเทศฝรั่งเศส อย่าง บี เอ็น พี Paribas ซึ่งเขาสัญญากับนักลงทุนว่าจะให้ผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายในทุกๆ สาม เดือน หรือคิดเป็นผลตอบแทนทบต้นสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว พอเห็นเช่นนี้จึงทำให้คนจากหลากหลายอาชีพสนใจที่เข้ามาร่วมลงทุนด้วย แม้แต่กลุ่มคนที่มีฐานะดีเช่นบริษัทของเทมาเซกโฮลดิ้ง พนักงานธนาคาร Standard Chartered แพทย์ หรือทนายความ ส่งผลให้บริษัทสามารถระดมเงินทุนสะสมจนถึงช่วงต้นปีคริสตศักราช สองพ พันยี่สิบเอ็ด รวมทั้งหมดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ตอนนี้หลายคนเริ่มสงสัยว่าทำไมนักลงทุนเหล่านั้นจึงเชื่อนาย เอ็น จี ยู จืออย่างสนิทใจ ต้องบอกว่าในสายตาของคนทั่วไปในสังคม นาย เอ็น จี ยู จือมีภาพลักษณ์ค่อนข้างดี โดยถูกมองว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีฐานะร่ำรวย และครอบครองทรัพย์สินจำนวนมาก รวมทั้งยังเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังอีกหลายแห่งในสิงคโปร์ นอกจากนั้นเขายังบริจาคเงินเพื่อการกุศลอยู่บ่อยครั้ง ถึงขนาดเคยได้รับคำชื่นชมจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ จึงไม่น่าแปลกใจถ้าหากบางคนจะไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขา ประกอบกับในช่วงปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนต้องเผชิญกับสถานการณ์ชีวิตที่ยากลำบาก จึงถูกดึงดูดด้วยอัตราผลตอบแทนสูงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ทุกอย่างก็ล้วนเป็นเรื่องโกหกเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ในเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นาย เอ็น จี ยู จือ ถูกตำรวจเข้าดำเนินการจับกุมในข้อหาฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ เพราะธุรกรรมซื้อขายแร่นิกเกิลที่บริษัทอ้างถึงนั้นไม่มีอยู่จริง โดยบริษัทโพไซดอนนิกเกิลปฏิเสธว่าไม่เคยทำธุรกิจกับ เอ็น วี Group เลยสักครั้งเดียว ส่วน บี เอ็น พี Paribas ก็บอกว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของสินค้าโภคภัณฑ์ได้หยุดดำเนินการไปตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า แล้ว ดังนั้นเอกสารต่างๆที่แสดงน่าจะเป็นการปลอมแปลงขึ้นมาเอง หรือแม้แต่ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นาย เอ็น จี ยู จือ เคยบันทึกคลิปวิดีโอตอนเดินตรวจแร่นิกเกิลในคลังสินค้าที่ซื้อจากบริษัทที่ชื่อ รัฟเฟเมต ในปริมาณ สองพัน ตัน มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ส่งให้กลุ่มนักลงทุนดู แต่จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่การจัดฉาก เพราะหลังจากนั้นเขาก็ขายสินค้าคืนให้ รัฟเฟเมต ทันที ซึ่งผลตอบแทนที่กองทุนของ เอ็น วี Group ได้ทำนั้น เป็นแค่การนำเงินของนักลงทุนรายใหม่กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มาจ่ายให้กับนักลงทุนรายเก่านั่นเองและเงินอีกส่วนประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ได้ถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของนาย เอ็น จี ยู จือ ซึ่งเขานำเงินไปซื้อทรัพย์สินจำนวนมาก เช่น รถยนต์แบรนด์หรูไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คัน อสังหาริมทรัพย์ อัญมณี งานศิลปะ รวมถึงหุ้น คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท การหลอกระดมเงินจากนักลงทุนไปถึง สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนับเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ที่มีมูลค่าความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศสิงคโปร์ โดยปัจจุบันนาย เอ็น จี ยู จือ ถูกฟ้องร้องไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คดี ซึ่งหากศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ก็คงถูกจำคุกเป็นเวลานาน และต้องชดเชยค่าเสียหายอีกมหาศาล เรื่องราวนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ย้ำเตือนเราว่าก่อนตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตาม ควรวิเคราะห์และตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ให้ได้มากที่สุด เพราะไม่ว่าเราจะมีพื้นฐานความรู้ที่ดีแค่ไหน หากใช้อารมณ์และความโลภมาเป็นตัวตั้งต้น ก็อาจจะมีโอกาสถูกชักชวนด้วยภาพลักษณ์อันสวยหรู และตกเป็นเหยื่อของการต้มตุ๋นได้เสมอ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาอาจไม่ใช่กำไรมหาศาลแบบที่วาดฝันไว้ แต่เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของใครหลายคน เหมือนกรณีที่นาย เอ็น จี ยู จือคนนี้ได้สร้างแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์สิงคโปร์